สวัสดีครับมื้อนี้ยายสมครัวบ้านๆได้บักม่วงเปรี้ยวมาจากตลาดครับ พวงหนึ่งพวงใหญ่เลยถามแม่ค้าเขาว่าเปรี้ยวสุดๆครับบักม่วงตัวนี้ บ่ฮู้ว่าว่าบักม่วงอีหยังคือกันครับ อ่าก็มี น้ำพริกมาพร้อมครับผม อันนี้เขา ขายอยู่กิโลละ สี่สิบบาทบ่ครับนี่นี่ได้น้ำปลาหวานมาพร้อมครับ พริกน้ำปลาหวานครับผม มีกุ้งแห้งปนอยู่นำ ครับ พริกน้ำปลาหวาน ครับผม นี่ก็เขาขายอยู่มีสิบบาทด้วยกันครับต่อต่อกระปุกเด้ นี่กระปุกหนึ่งก็ซ้ำนี่แหละครับนี่ กระปุกหนึ่งนี่นี่เทใส่อยู่สองกระปุกครับ สองกระปุกนี่ก็สี่สิบบาท ครับ กินกับบักม่วงเปรี้ยว เพราะว่าถ้าบ่เปรี้ยวมาเอาบักนาวเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวกินมันก่อน รสชาติมันเป็นยังไง นี่ครับนี่คำใหญ่ๆแบบนี้
ลองดูค่ะ
จะมีแบบทำความสะอาดมาแล้วครับนี่เอาฝานให้เรียบร้อยครับถุงหนึ่งครับผม ม่วงนี่บ่มีเมล็ดเลยครับ นี่ในบ่มีเลยครับนี่เป็นจังซี่ บ่มีใน นี่ครับกุ้งแห้งหลายๆนะ อืมเปรี้ยวหวานมัน <laughs> ครับมากินน้ำกันด้วยครับ บักม่วงบ่มีเมล็ดครับเปรี้ยว นี่ครับเปรี้ยวมันเป็นสองส่วน ครับ บ่มีเมล็ดเลย บ่มีในครับ ม่วงอ่อนแต่บ่มีในเปรี้ยว
อืม
อืม แซ่บ ถ้าฝานเปียกออกจักหน่อยนี่แห้งสิเปรี้ยวแห้ง อันนี้พอดีละเปียกก็มีความฝาดนิดหน่อย ครับตัดตัดเปรี้ยวได้หน่อยนึง ถือว่ารสชาติกลมกล่อมดีละ
อืม อีกตัวหนึ่งเหรอ อัน
คุยเทื่อนึงก็ได้กุ้ง หาหกตัวพุ่นเด้นี่ กุ้งฝอยที่เขาใส่น้ำในน้ำพริก มาเปรี้ยวแฮะ ตัดกับน้ำปลาหวานเจอรสชาติกลมกล่อมแซ่บครับ